กระบวยเงิน เครื่องประกอบเกียรติคู่กายเทพบุตรสลุงหลวง เครื่องหมายแห่งเกียรติยศศรัทธา และหน้าที่อันยิ่งใหญ่ ในห้วงเวลาของป๋าเวณีปีใหม่เมือง ขบวนแห่สลุงหลวงนครลำปาง เปรียบเสมือนสายน้ำแห่งศรัทธา ที่ไหลรวมใจของผู้คนทั้งเมืองเข้าด้วยกัน เทพบุตรสลุงหลวง ผู้ที่ไม่ได้ถูกเลือกด้วยรูปลักษณ์เพียงอย่างเดียว แต่ต้องผ่านพิธีเสี่ยงทายก้านมะยม เพื่อเฟ้นหาบุรุษผู้มีบุญญาธิการ และเหมาะสมจะรับหน้าที่อันศักดิ์สิทธิ์ที่สุดของปี และสิ่งหนึ่งที่อยู่คู่กายเขาเสมอ คือกระบวยเงิน ที่ไม่เพียงเป็นเครื่องใช้ในพิธี แต่คือสัญลักษณ์แห่งความบริสุทธิ์ ความเคารพ และพลังแห่งบุญที่สืบทอดมาตั้งแต่บรรพกาล เมื่อกระบวยเงินตักน้ำแรกจากสลุงหลวง รินลงบนองค์พระแก้วดอนเต้า เสียงกลองอันเร้าเร่งจะสงบลง เหลือเพียงเสียงใจที่เปี่ยมด้วยความเลื่อมใสของผู้คนทั้งเมือง นี่คือบทบาทอันยิ่งใหญ่ของกระบวยเงิน และภารกิจสูงสุดของเทพบุตรสลุงหลวง ในค่ำคืนที่ สิบเอ็ด เมษายนนี้ บุรุษท่านใดจะได้ครอบครองกระบวยเงิน และทำหน้าที่อารักขาสลุงหลวง รักษาประเพณีอันศักดิ์สิทธิ์นี้ ลุ้นไปพร้อมกัน ณ สวนขวงละก่อน ห้าแยกหอนาฬิกา ตั้งแต่เวลา สิบเก้านาฬิกาเป็นต้นไป